เป็นเป็นมายังไงครับสวนนี้
โอ้สวนนี้ก็เริ่มแรกเลยเนาะอาจารย์
ครับครับ
เป็นพื้นที่ที่ เป็นพื้นที่ป่าอ้อยทั้งหมด
ครับ
เมื่อสามปีที่แล้วเป็นป่าอ้อยป่ามันป่ากระโพดโดยหลักๆคืออาชีพเกษตรกรปากช่องจะเป็นอย่างนี้
ครับ พื้นที่กี่ไร่ครับ
ตัวนี้สิบสองไร่ครับ
ครับ
ครับ
ก็เป็นป่าอ้อยทั้งหมด
ครับ
แล้วทำไมอ่าหันมาปลูกสวนซะล่ะ
คืออาชีพทำไร่เนี่ยผมทำมาเกือบสามสิบปีแล้วล้มลุกคลุกคลานมา
ครับ ครับ
มันมันคือเพื่อว่ามันจำเจมันเบื่อแล้ว
ครับ
ทีนี้พืชเศรษฐกิจที่น่าทำทุเรียนเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่น่าทำอะโวคาโดนี่ก็โอเคหลายๆอย่างนะผมมองมองดูก็เลยตัดสินใจว่าเอ๊ะอยากจะเปลี่ยนแนวความคิดตัวเองว่า
ครับ
ทุเรียนมันก็น่าจะตอบโจทย์ได้แถวปากช่องเพราะว่าโซนโซนทางเลยบ้านผมไปประมาณสักสิบกิโล
ครับ
อ๋อ
อ่าเขาเรียกกลุ่มตะคีมีแรงบันดาลใจเขาปลูกก่อนเราแล้วเขาก็ได้ขายแล้วอาจารย์ตอนนี้
อืม
เขาได้ขายแล้ว
ครับ
ครับ
เออเราก็เลยบอกเอ๊ะมันพื้นที่เป็นโซนดินแดงเหมือนกัน
ครับ
มันก็น่าจะโอเค
ครับ
น่าจะตอบโจทย์เราได้ผมก็ตัดสินใจอ่ะลองดู
อืม
แค่นี้เองเบื่อเบื่อชีวิตข้าวโพดมันอ้อยมาแล้ว
อ๋อทำไร่ก็
ฮะ
ล้ม
ครับ
อ่าพืชพืชล้มลุกกันเนาะก็ต้องไถทุกปีทุกปี
ครับ ครับข้าวโพด ข้าวโพดปีที่แล้งก็ขาดทุน
อืม
พอข้าวโพดดีก็ไม่มีราคามันสำปะหลังก็เช่นกัน
อืม อืม
พอเวลามันไม่มันไม่มีราคา
ครับ
มันก็เยอะเยอะ
ครับ
พอมันมีราคามันเราปลูกก็เพี้ยเพี้ยเพี้ยแป้งสีชมพูลงกินหมด
อืม อืม
อ้อยก็เช่นกันผมขาดทุนอ้อยมารอบสุดท้ายนี่หลายแสน
อืม
ปัญหาประสบปัญหายากจนมาตลอด
ครับ ครับ ครับทุกอย่างเลยครับ
ตลอดหลายปีเลยเนาะ
ครับล้มลุกคลุกคลานมาสามสิบปีที่ทำงานเกษตรมานี่ครับ
อ่า เออ แล้วเราเพิ่งมาดีใจเมื่อเมื่อเมื่อสามปีที่แล้วใช่ไหมหรือไง
เอาเอาเอาเป็นเอาเป็นเอาเป็นสักปีที่ปี
ที่
ปีที่แล้ว
ปีสักสองปีที่แล้ว
อ่า
สองปีที่แล้วเริ่มดีใจ
เริ่ม ครับ ครับเริ่มเห็นทุเรียนเราลองทำอ้าว
เริ่มเห็นทุเรียน
ครับเอามาลองแรกๆกัน
ทุเรียนมีกี่ต้นอ่ะ
ทั้งหมดน่าจะสองร้อยสี่สิบประมาณสี่สิบต้น
ไม่เบานะ
อ๋อเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวพี่จะพาไปดู
ครับครับ
อ่า
หลังจากที่คุยแล้วเนาะ
ครับครับ
ครับ
จะพาไปดูให้เห็นเห็นจริง
ครับครับ
ครับ
ครับ
ในการ
แล้วก็จะมีต้นเงาะอีกประมาณสักเกือบสี่สิบต้น
เออ แล้วไอการทำทุเรียนเนี่ยประสบปัญหามันไม่ค่อยโตไม่ค่อยอะไรใช่ไหม
มันแรกๆก็พอสมควรอยู่ล้มลุกคลุกคลานมันหลายๆอย่างเนาะพอมาเจอพูดง่ายๆมามาเจอของดีอาจารย์
เออ เออ อ้าว
อะมิโน
ของดีอยู่ไหนเอา
อ่าตัวนี้
อะมิโนอะมิ
เอา
อ่า
โนอะมิโน
เข้าเลยเอาเข้าเข้า
ครับนี่ของดีอาจารย์
เรา
ฉากเลย
ครับ
เราใช้กันมาเป็นหลักปีแล้วนะ
อะมิโน อาดี
ครับปีกว่าครับ
เออ
ตอนตอนตอนแรกๆเนี่ยตอนแรกๆนี่ล้มลุกคลุกคลานก็คือ
เออ เออ
หลายๆอย่าง
ครับ
อืม
ว่างั้นเถอะ
ครับ
จนมาเจอตัวนี้แล้วก็
อืม
ครับ
ได้โทรปรึกษาผมตลอดผม
ครับ
อืม
ครับ
ก็เออก็
อืม
ครับ
ก็ดีใจได้มารู้จักเนาะแล้วก็
ครับ ครับ
ผมชอบก็คือที่นี่วางระบบน้ำได้ดี
เจอมาหลายเดือนยัง
นะครับ หืมเป็นปีแล้ว
เป็นปีแล้ว
ครับ
<laughs> ปี
ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีหก สอง
หลังจากใช้แล้วค่าเฉลี่ย
ปีเป็นปี
โตเข้ากัน
ครับครับ
แต่ประสบปัญหาโตไม่เท่ากันมาตลอด
ครับ
เหลือง
ทุทุเรียน
ครับ
อ๋อ
ล้มลุกคลุกคลานมาสองปีไม่โตแล้วโทรไป
อืม
ครับ
คุยกับผม
ท่าทางไม่ใช่เชื่อง่ายๆนะเนี่ยใช่ไหมมี
น่ เอา ทำทำ
<laughs>
สามสิบปีอยู่ในวงการเกษตร
ราชการหรือเปล่าวะเนี่ย
ครับ
ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ
ครับไม่เชื่อ
แต่สำหรับแนวคิดไอ
อันนี้อันนี้มีมีแนวความคิดอย่างนี้
หรือว่า ลองลองวิจารณ์ตัวนี้ดิ
อ๋อ
อ่ะ
คือคือแนวความคิดตัวนี้
อ่า
พอผมได้ดูจาก YouTube ที่อาจารย์ลง
ครับ
นะผมเห็นจาก YouTube เสร็จแล้ว
ครับ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นมายังไงทำยังไงวิจัยโดยดรกรสุขเกษม
ครับ ครับ
เอ๊ะผมก็ว่าผลงานระดับดรนี่เราน่าจะลองพอฉีดได้ประมาณประมาณสักสามครั้งครั้งที่สี่
อืม
ความแตกต่างยอด
อืม
เริ่มออกสีต้นเริ่มเปลี่ยนการแตกต้นเริ่มมา
อืม อืม
มันผิดปกติทุกอย่างเลยอ้าวผมบอกคือใน
อืม
YouTube อาจารย์ด็อกเตอร์บอกว่าฉีดดิน
อ่าใช่
อ่า ฉีดต้นฉีดกิ่งฉีดยอด
ฉีดลำต้น
อืม
ทีนี้อาจารย์พูดไอ้ด็อกเตอร์พูดว่าเออตัวนี้มันไม่ใช่ปุ๋ย
ครับ
แต่มันสามารถจะดึงออกซิเจนจากอากาศเนี่ยลงมาเป็นอาหารลงมาเป็น
ครับ ครับ
ให้ให้กับต้นทุเรียนเรา
ดึงอ่าดึงไนโตรเจน
ผมฟังจากด็อกเตอร์พูด
อ่า
ไนโตรเจนจะเข้าไปใน
ครับ ครับเอ๊ฟังเสร็จแล้ว
อ่า ในการ
มันก็เลยอยากอยากทดลองในใจแล้วมันจะโดดเด่น
เอาไปใช้ เออ
<laughs>
ขนาดไหน
อ่า
ครับ
ก็ทดลอง
เออ
ทดลองอยู่ประมาณหนึ่งเดือนผลิตภัณฑ์ที่เอามาเนี่ยสองขวดผมใช้ประมาณน่าจะเกือบน่าตอนนั้นต้นมันไม่ไม่ไม่โต
กี่เดือน อ่า ต้นมันเล็ก
จะใหญ่กว่าต้นนี้หน่อยนึง
อ๋อ
สักแค่นี้มั้งที่ที่ตัวถ่ายถ่ายรูปมาให้ผม
ระดับระดับท่วมครับระดับท่วมหัวบางต้นไหนที่สูงๆก็
ปั๊บ อ่า แค่แค่หัวหรือไม่แค่อก
แค่สัก สองเมตรห้าสิบหกสิบ
อืม
ประมาณสองเมตรห้าสิบ
ครับ ต้นตีโต
สองเมตรหกสิบ
ตั้งแต่เริ่มใช้
ครับ เริ่มใช้
ตั้งแต่เริ่มใช้
พอใช้หนึ่งครั้งที่หนึ่งโอ้ยมันจะได้เรื่องไหมเนี่ยน้ำใสๆเนี่ย
เออ
<laughs> อ่าเหรอ
กลิ่นก็ไม่มีสีก็ไม่มี
น้ำได้ไหม กิ อ้าว
ไม่เปลี่ยนให้เห็นปฏิกิริยา
มันจะได้เรื่องไหมเนี่ย
อืม
อีกแล้วกูเวอร์ชันนี้กูมาอีกแล้วมาคุยนึกในใจนะ
เออ
โดนหลอกอีกแล้ว
ครับ
คล้ายๆน้ำหมัก
<laughs> เออ
ครับ
ทั่วไปที่เขามา
ไม่
เออ
ขายกัน
น้ำหมักเขามีกลิ่นด็อกเตอร์อันนี้ไม่มีกลิ่นเอาอีก
เออ
อ๋อถ้าใส่น้ำไปไม่มีกลิ่นแต่ถ้าเราดมสดๆอย่างเงี้ยอาจจะมีกลิ่น
แล้ว ครับ ใช่ใช่
อ๋อ
หน่อยนะ
ครับ
มีกลิ่นไม่คือไม่รุนแรง
แล้วก็ให้ใส่นิดเดียวใส่แค่ห้าหกซีซีเนี่ยมันใช่ไหมรอบแรกผมไม่เชื่อผมจัดสิบซีซี
อ๋อ
อืม
ผมไม่เชื่อผมฉีดฉีดสิบซีซีอยู่ประมาณเราๆเกือบสองเดือน
ครับ
ทีนี้ความต่างเออพอฉีดเสร็จแล้วความต่างหนึ่งเดือนแรกเราเห็นแล้วโอ้โอ้เนี่ย
มันช่วยให้พืชแข็งแรงเนาะ
ครับครับคือเนี่ยอย่างเนี้ยไม่
อ่ะ
อะไร
มาทีแรกต้นเล็กๆเนี่ย
มะละกอ
มะละกออ๋อ
ไม่น่าเชื่อเนี่ยเนี่ยยังไม่
อ่ะ
อ่า
พอปีเลยเนี่ย
นี่
ครับ
อ่ะอันนั้น
ลิ้นจี่
พอเริ่มปลูกปุ๊บที่อาจารย์บอกให้
ลิ้นจี่
อืม
ราดให้ทุกอย่างฉีดตั้งแต่เริ่มปลูก
อ่า ให้พ่นให้พ่นลงดินก่อนแล้วก็ที่ลำต้น
เนี่ย
ลิ้นจี่นี่พันธุ์อะไรนะ
ยังไม่พอ แดงประจิน
แดงปลาจีน
ครับ
ข้อสำคัญที่สุดก็คือ
เนี่ย
อะโวคาโดนะครับ
อะโวอะโวคาโดเนี่ย
อันนี้เหลือเชื่อจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะ
สามปีเนี่ย
สามปี
มีคนถามเยอะว่า
ครับ ครับ
ใช้กับอะโวคาโดเป็นไงบ้าง
นี่ครับ
อ่า
นี่ครับ
เพราะว่าเขาอ่ะ
ครับ
เดี๋ยว
ผลของเขาอ่ะมีราคาเป็นที่
ครับ
ครับ
นิยม
โลละไม่ต่ำกว่าแปดสิบถึงร้อยบาท
อ่าเป็นที่นิยม
ครับ ครับ
เขา เขามีราคามีอนาคต
ครับ
อะโวคาโด
ครับ
ก็เป็นอะไรตัวอย่างที่ดีสำหรับ
ครับ
ปากช่องว่าปลูกได้แล้ว
ได้ได้ได้ครับได้ครับ
แต่ต้องมี อาร์ ดี สองห้าหนึ่งฉีดใช่ไหม
ครับ ครับ ทุกทุกเจ็ดวันผมฉีด
เออ
ฉีดทุเรียนแค่ผมก็ตะเลือฉีด
อ๋อแล้ว
<laughs> เออ
ไหนลองพาไปดู
อ่า ลองดู
ลองพาไปดูพืชชนิดอื่นดิ
ครับครับครับได้เลยครับ
คือ
มี
คือผม ผมชอบตรงนี้ก็คือว่า
ครับมี
ทำไมมันป้องกันโรคได้ ข้างนี้ก็ป่ามัน
ครับ
ข้างนู้นก็ป่าข้าวโพด
ครับ
นะ แมลงมันชุมไหม ชุม
เงาะเงาะก็มีนะ
ครับครับ
อ่าเนี่ยเนี่ยดูใบเขา
มะขามเทศก็มี
ครับ
เนี่ย
นี่ครับ
เออ
อันนี้ปลูกได้กี่เดือนแล้วเนี่ย
อันนี้น่าจะประมาณปีครึ่งครับ อันนี้ต้นส้มต้นส้ม
ปีครึ่ง ต้นซ่อม
ครับ
อ๋อ
ดู
น่าจะปีครึ่ง
ครับ
ดู ใบสวยนะ
ครับ
ทุเรียนซ่อม
มี อ่าทุเรียนซ่อมนะ
ต้นส้ม เพราะว่าชุดใหญ่เขาเป็นชุดนู้น
นะนี่
มาปลูกเสร็จแล้วเขาตาย
ต้นใหญ่
อืม
มันใหญ่กว่าขวดอะมิโนอีก
อืม
อ่า
ประมาณปีหกเจ็ดเดือนประมาณนี้อาจารย์
ครับ เนี่ย เนี่ย อย่างเงี้ยบางคนก็ โอ้ย มันกินอะไรมั่ง
ปีหนึ่ง
ปีปีประมาณปีหกเจ็ดเดือน
อืม
ประมาณ
อย่างนี้ให้มันกินไหมมั่งเฮ้อเนี่ย อย่างนี้ไม่เป็นไรหรอกครับเนี่ย อย่างนี้ไม่ต้องไปวอรี่ บางคนจะไม่ให้กินสักใบเลยเป็นไปไม่ได้ครับ
มีบ้างมีบ้าง
แต่มัน เนี่ย เนี่ย
มีบ้าง
แต่ส่วนมากมันจะดีครับเนี่ย กิ่งมันโน้ม กิ่ง กิ่ง กิ่งมันโน้มเพราะมันมีน้ำหนัก
เรา
นะครับ ใบอันนี้
เรามาพูดถึงโรคกับแมลง
โรคกับแมลง
หลังจากฉีดตัวนี้เบาเบาลง
เบาไหม
หลังจากฉีดตัวนี้ผมผมใช้คำว่า
เออ
อ่ะ
สารเคมีแทบจะไม่ได้ใช้เลย
อ๋อ
อ๋อ บางนิดหน่อย
ครับแทบจะไม่ได้ใช้
แทบจะก็คือเก้า
ปีแทบจะแทบจะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมแทบ
บางครั้ง
ครับ
จะเนี่ย
คือผมใช้อยู่ในสวนเนี่ยที่ผมใช้เลยเนี่ย
อืม
ใช้แค่เซฟวิน
อืม
เท่านั้นเอง
ปีหนึ่งก็ครั้ง
อ๋อเป็นผงผง
น่าจะสองเที่ยว
เหรอ
ปีหนึ่ง
ครับ
แค่ป้องกัน
แค่ป้องกัน
ก็คล้ายๆสวนอื่นแหละ
ครับ
พูดคล้ายๆกัน
พอพอพอหลังจากใช้พอหลังจากใช้เอออะมิโนมาเนี่ย
อ่ะ
เออ
อ่ะ
เอ่อแมลงก็สังเกตดูแมลงก็ไม่ค่อยมี
อืม
เอาดูที่อะโวคาโดมันมีติดกินไหนครับ
ครับเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่จะใช้ ก็เลยมามามาเห็นของด็อกเตอร์ของอาจารย์ตัวนี้ก็เลยตัดสินใจ
อ่า
แล้ว
ลองดู
เปลืองเงินเยอะไหมไอ้พวกยายาเคมีกับไอ้ยาฆ่าแมลงกับยา
ถามว่าเปลืองเงิน
มัน
ฆ่าโรค
ถามว่าเปลืองเงิน
เชื้อ
เออ
ไหม
โรคอ่ะ
เออ
ถามว่าเปลืองเงินไหม
เออกำจัดโรคอ่ะ
คือผมผมตอบว่าไอ้ตัวเดียวเนี่ยมันมันครบหมดแล้วมันจะอีส่วนนั้นมันก็เลยไม่ไม่รู้ว่าเปลืองไม่เปลืองตัวนี้โอเคตอบโจทย์เลยไม่ไม่ไม่มองตรงนั้น
เออ เข้าใจ
อืม
ก็ดีเนาะ
ครับ
ก็ผมตอนแรกผมเห็นครั้งแรกนะ
ครับ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายตรงนั้น
อ่ะ
ครับ
ผม
ไม่ไม่ซีเรียสของอาจารย์ตอบโจทย์แทบทุกอย่างเลย
อ่า
อืม
เพราะ
ดินก็ป้องกันเชื้อราดินก็นุ่มป้องกันเชื้อโรคเชื้อราต้นเขาก็
ดินดินก็นุ่ม
อืม
สะอาดสวย
อ่านะ
อ๋อ
ครับ
เห็นไหม
ใช่
ที่ใช้ที่ผมเห็นนะ
ไม่มีนะ
ใช่ใช่เงาะโรงเรียนจะใบใหญ่
ครับ
อ่าสั้น
อันนี้ใบใบมันจะรีบ
อันนี้ใบยาว
ครับ
นะ
ครับ
เนี่ย
อันนี้นาสารเอสีทองนาสารสุราษฎร์
สีทองนาสาร
ครับ
เออเอากล้องซูมใบ
ครับ
สีทองนาสาร
อ่ะ
ครับ
นี่
แล้วก็
ครับ
เงาะโรงเรียน
ใบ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 ก็สั้นไอ้นั้นหม้อโรงเรียนเขาจะกลมใหญ่
ใบกลมใหญ่
เงาะโรงเรียนที่ไหน
ก็นาของนาสารสุราษฎร์เหมือนกัน
อ๋อโรงเรียน
อันนี้ก็สีทองนาสารสุราษฎร์
อ๋อเขามีชื่อ
ออกมาจากสุราษฎร์เลย
ผมไปซื้อจากแหล่งสุราษฎร์เลยอำเภอนาสารเลยผมไปซื้อมา
เอา เอา
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะคนถาม
ครับ
นี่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 โอ้
เดี๋ยว
ครับ
โหนี่กี่ปีเนี่ยทำไมใหญ่โตขนาดนี้สะอาดด้วย
ต้นไม่มีรอยเลย
สามปี
สามปี
ครึ่ง
ครับ
สามปีห้าเดือน
เดี๋ยว ไอ้ห้อยอย่างนี้เดี๋ยวคนก็ถามอีกกันเนี่ยว่าอาจารย์ก็ห้อยไว้ทำไมเนี่ยอะไรอ้าว
อืม
ยังผมยังไม่ได้เก็บออก
อะไรอะไรนี่อะไรอะอะไรน้ำ
คือเมื่อก่อนอ่ะ คือทวงให้ น้ำครับน้ำเฉยๆน้ำเปล่าๆ
อ๋อจะถ่วงให้เขาโน้มอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อภูมิปัญญาอ่าไม่เป็นไร
ใช่ครับ ครับนั่นแหละนั่นแหละ ครับ
อืมไม่มันไม่ได้เสียหายอะไร
คือคือผมเห็น
พี่ไปยืนนู่นครับ
อ่ะ
คือผมเห็นในคลิป
เออจะได้
ของของอาจารย์แต่ละอาจารย์เขา
เขาจะได้ถ่ายเห็นเห็นลำต้น
เขาบอกว่า
อ่ะ
ใช้เชือก ปักสมอดึงเชือกดึงอะไร
อ๋อดึงอ๋ออย่างอย่างอ่าใช่บางคนเขาใช้เชือกดึง
อ่านั่นแหละ ใช่ ทีนี้มัน
จะให้กิ่งมันโน้ม
มันมีปัญหาคือเวลาเราตัดหญ้าเนี่ยตรงที่เราปักหลักเนี่ยมันโดนมันมันโดนเครื่องตัดหญ้าก็
อืม
อืม
ทำให้ไม่สะดวก ผมก็เลยเกิดไอเดียว่าเอ๊ะไอ้ขวดน้ำเปล่าที่เรากินอยู่ตามบ้านตามอะไรเรามันเยอะ
<laughs> เอามาใช้ประโยชน์
ก็เลยเก็บตัวนี้มาใช้ประโยชน์
เอา เอาเอามาใช้ประโยชน์
อืม
ให้ให้กิ่งมันโน้มมาดัดกิ่งเขาเ
<laughs> ครับครับครับ
ใช่ไหม
อออ่าไม่มีอะไรอย่างนั้นก็ไม่มีอะไร
ครับครับครับ
แล้วต้นเขาสวยครับไม่มีรอยไม่มีรอย
ใบ
ครับ
พวกเออ
ใบใหญ่ดีนะ
ครับ
เนี่ยเขาก็กำลัง
เขียว ผลจากใบใหญ่ใบสวยนี่
ไหนวะ
อืม
อะมิโนล้วนๆครับ
โอ้โห
ถ้าถ้าปีนี้ถ้าปีนี้มันมีลูกก็ปล่อยมันนะ
เนี่ย
ครับ
ปล่อยปล่อยมันมี
ลักษณะคล้ายกันเลยนะ
ครับ
โอ้โหเป็นเป็น
ทั้งหมดอะทั้งหมด
กี่ร้อยต้นเนี่ย
อันนี้ประมาณสองร้อยเกือบสี่
ยาว
โอ้โ
สิบต้น
ไปนู่นนะ
ห
ดู
เป็นสม่ำเสมอดีมากเลย
ผมชอบ
เออ
สวนที่นี่เพราะอะไรป่ะผมชอบการวางระบบน้ำและการเก็บกักเก็บน้ำเพราะว่าที่
อืม อืม
ผมจะเสริมเพิ่ม
นี่ไม่มีห้วยไม่มีบ่อนะ
อ้าวแล้ว
จะจะเสริมเพิ่มอีกอยู่
ระบบน้ำเคลื่อนย้ายยังไงนะที่ที่ที่เล่าให้ฟัง
หึ อ๋อเขาอ่า
นี่ไงครับเมื่อเมื่อเมื่อครั้งแรกเลยนะ
อ่า
เออ
แต่ว่าสายนี่เมื่อก่อนมันจะยาวนี่ผมตัดให้มันสั้นกระชับ
ครับ
อ่า
เข้ามา
ครับ
เนี่ย
อ่า
เออ
ทีนี้เมื่อก่อนเราจะเรา
คือ
เอาไว้ไว้ใกล้
เราต้นเล็กต้นเล็ก ต้นเล็กเราก็จะไว้ใกล้อย่างนี้
อ่า
อ๋อไว้ใกล้ประมาณหนึ่งคืบอะไร
ฮะ ครับ
อ่า
เงี้ยนะ
เนี่ยต้นเล็กอย่างนี้
แต่ถ้ามันโตเดี๋ยว
อืม
พอมันโตทีนี้เราขยับขยับขยับตามออกมาเรื่อยตามตามทรงพุ่มแล้วเราก็เปิดน้ำเร่งรอบพุ่มอาจารย์
ขยับออกมาได้ <laughs> อ้าว อันนี้คือไอเดียเขา
ก็
ครับ
อืม
ก็คือต้องมีสายอ่อนประมาณเมตรครึ่งเนี่ยนะ
ครับ ก็ประมาณ
อ่า
อืม
ครับเนี่ย
และนะ
ครับ
จะได้โยกย้ายได้
ครับครับ
ถ้าเป็น
ครับ
อะไร พี วี ซี อย่างเดียวก็
ไม่ได้ครับ
มันก็อยู่
อ่
อะไรอยู่
อันนี้
า
กับที่
อันนี้อันนี้ผมก็เผื่อว่าผมเปิดมาผมก็เอาแค่รอบพุ่มไปเลยรอบพุ่มหน่อยนึงครับโอเคละ
เอาแค่นี้อ่ามันก็โอเค
ถ้าว่าต้นเขาใหญ่แล้วก็ขยับ
อ่าใช่ถูกต้อง
ขยับตาม แล้วเราก็เร่งวาล์วนะ
เพื่อความสะดวกใน
อืม
ครับ
การปรับ
ครับ
ดู
ระยะ
ครับ
ต้นต้นไม่มีแผลเลย
เออเยี่ยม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 
เพราะเพราะ
มีแต่แขนง
ทางนี้ คือ ที่นี่ก็มันที่นี่ก็ข้าวโพด
อืม
ครับท้ายไร่ท้ายท้ายท้ายไร่ป่าอ้อย
โอ้โหแมลงมันจะไปไหนอะ <laughs> บางอะไรบางอ้อยโอ้โหสามมุมแล้วที่นี่เป็นจุดเดียวด้วยเป็นเป็นที่แห่งเดียวที่ว่าอยู่มีทุเรียนอยู่ตรงกลางในเนื้อที่เป็นร้อยร้อยไร่เนี่ย
ครับ ครบเลยนะ ครับ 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 ครับเดี๋ยวใช้คำว่าร้อยเป็นพันเลยครับ
นะ เป็นพันไร่แล้วก็มีทุเรียนแปลงนี้แปลงเดียว
ครับ ครับแปลงเดียวครับ
เอา
อืม
เอา
เบอร์เบอร์เบอร์โทรเบอร์อะไรครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
เออ
อืม
ศูนย์สองแปดแปด
อ่า อ่า
เจ็ดสี่หนึ่ง
เจ็ดสี่หนึ่ง
อ๋อ
มาดูกันได้เลยให้เห็น
ครับ
มาดูกันได้
กับตา
ครับ มาน่ะไปเอาบ่อหนึ่งแปดหมื่นบาท
อืม
อ๋อไม่แพงไม่แพง
ครับแปดหมื่นบาท
แปดหมื่นบาท
อืม
อ๋อไม่แพงไม่แพงครับ
ครับ แปดหมื่นบาท
แล้วก็แท้งน้ำของคุณล่ะสร้าง
ฮะ
แท่งแล้วเท่าไหร่เนี่ย
การยาวทรงหวด
อันนี้ก้านยาว
การยาวทรงหวด
อืม
เอามาจากไหนอะพันอะ
ก็ของชุมพรอันนี้
ชุมพรก้านยาวทรงหวด
อืม
เออเขาก็มีหลายๆพันนะเองก็ปลูกเนี่ย
อืม
น่ะต้นนั้นที่ว่าไม่ดีเห็นไหมดี
ใบ ใบเป็นมัน
ครับ
ขึ้นแล้วนะ
เลยนะ
ครับ
ดีแล้วเนาะ
ครับ
อืม
อืม
ใบเป็นมันเลยนะ
การยาวทรงหวด
ทุกต้น
นี่นี่นะครับ
อ้าวนี่ ถังแทงน้ำ
ระบบ
อ้าวมาดูแทงน้ำหน่อย
ระบบน้ำน้ำ
ฮะ
ที่ที่ทำไว้ สามหมื่นเจ็ดพัน
ต่อแท่งสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยลิตรต่อแท่งไอ้ต่อต่อแท่งสามแท่งนี่ก็แสนนิด
สาม แสน
แสนนิดๆแล้วดูดทั้งอ่าแสนแสนหนึ่งเนี่ย
ๆประมาณแสนหมื่นอ่ะประมาณนี้
ใช้กับทุเรียนกี่ต้น ประมาณ
ที่ที่ใช้
ประมาณการที่
ตอนนี้นะ
ที่ดูดไป
ที่
มันคุ้มค่ากี่เดือนดูดไปครั้งหนึ่งเนี่ย
โอ้
มันดูดทุกวันหรือเปล่า
เราใช้จะ เราใช้เฉพาะวันที่เราเปิดน้ำ
เอาไม่ดูดเก็บไว้ก่อนเลยครับ
ตอนนี้น้ำเต็มถังอยู่ตอนนี้
แล้วมันแล้วมีลูกลอยข้างบนแล้วมันตัดเองใช่ไหมครับ
ครับมีครับครับครับตัดเอง
ให้มันเต็มอยู่ตลอด
ครับ
โอ้โอเคระบบ
น้ำเต็มตลอดทีนี้พอเราใช้ไปรอบหนึ่งตอนนี้ผมใช้ในสวนรอบหนึ่งประมาณห้าหมื่นลิตร
อ่า อ่ะ
อืม
ครึ่งถัง ครึ่งสามถังเนี่ยต่อครั้งหนึ่งตอนนี้ที่ผมให้น้ำ
ต่อวัน
ครึ่งสามถังใช่ไหมสามถังนี่ครึ่งหนึ่งใช่ไหมฮะ
ไม่วันอาจารย์แล้วแต่สภาพแดด ผมก็ตอบไม่ได้ว่าแดดแรงแดดไม่แรง
หน้าแล้งจะใช้มากกว่านี้นะ
แต่ต่อครั้งเนี่ยประมาณห้าหมื่นลิตร
ครับต่อครั้งแต่ว่าถ้าแดดจัดก็ถึงหกหมื่นลิตร
ในในทุเรียนกี่ต้นนะ
โอ้โห
ในในทุเรียนด้วยเงาะด้วยทุกอย่างอยู่ในสวนเนี่ยประมาณสองร้อยแปดสิบต้น
สองร้อยกัน
ให้ปุ๋ย ถูกหลักที่สุด ตั้งแต่เจอเจอสวนมา
อ่า เพราะ
ดูดูโคนดูอะไรด้วยนะครับสะอาด
เพราะ
ให้แค่ไม่เกินสาม สามร้อยกรัม
ไม่ไม่เกินเต็มที่เลยบางครั้งอาจจะลูกน้องบางทีมัน
อ่า
บางครั้ง
ต่อเดือน
ครับไม่เกินเต็มที่ไม่เกินสี่ห้าร้อยกรัมเนี่ยแต่หลักๆจะให้ผมจะให้ใส่แค่สามร้อยถึง
อ๋อ
โอเค
ครับ
สี่ร้อยกรัมแ
โอเค
อ๋อ
ค่นั้นเอง
อืม
ประมาณนี้สี่ร้อยกรัม
แล้ว
สองครั้ง
แล้วก็พ่นอะมิโนไปอีก
สูตรอะไรครับ
มันไม่มีสูตรหรอกปุ๊
ตัวปรับสภาพดีไม่มีสูตรอาจารย์
ไม่มีสูตร
ก็เป็นฟิลเลอร์
เออนั่นแหละนั่นแหละแหละ
เหมือน เหมือนปูน
ครับ
โดโลไมต์
ครับ
อ่า
ครับ สองครั้ง
คือ ให้เขามาช่วยดินเนี่ยให้มันมันมันย่อยย่อยได้
อ่า
ครับ
ดีแล้วก็อ่าปรับสภาพ
พอ พอพอฉีดพอพอพอเราหว่านตัวปรับสภาพเสร็จปุ๊บผมก็พผมก็พรมน้ำประมาณสิบนาที
ฮะ รดน้ำ อ่า
พรมน้ำเสร็จแล้วปุ๊บก็สูตรของอาจารย์เหมือนเดิม อาร์ ดี
อ่า
โปรตีนอะมิโนเรา
ฉีดพ่นเลย
พ่น
ใช้ในแต่ค่อนข้างจะเข้มข้นหน่อยนึง ผมใช้สิบซีซี
<laughs>
อ๋อ
อ๋อ
ต่อน้ำยี่สิบลิตรฉีดอ้อมต้นอันนี้คือฉีดยี่สิบลิตรหมด
ไม่เท่าไร
ต้นใหญ่แล้ว
เลย ครับฉีดยี่สิบลิตรนั่นแหละ
อ๋อต่อไปเราก็ลดเร็วได้
ต้นใหญ่แล้ว แต่ต้นเล็กต้องระวังนะครับอย่าให้เกิน
ระวังนิด
แล้วพอมารอบหลังฉีดสองเที่ยวพอมารอบหลังปุ๊บก็ใส่แค่ห้าหกซีซี
ห้าห้าซีซี อ่า
ก็ปกติ
อ่า
เริ่มแตกยอดขึ้น
อ่านะ
เห็นไหมยอดยอดมาแล้ว
ครับ
รักษาระดับที่
อีก
ครับ
ห้าห้าซีซีนะครับ
ครับผมคิดว่ามันอาจจะเค็ม
อีก
นะ
ดินหรืออาจจะเป็นตรงนี้อาจจะเป็นกองขี้วัวเก่า
มันก็เป็น
ครับ
เจอพิษของสารที่ปลดปล่อยมา
อ่า
ต้นก็ได้ได้รับผลกระทบ
ครับ ครับครับ
อ่า
ถึงตาย
ครับทั้งสวนมีเป็นอยู่ต้นเดียว
เอออาจจะเป็นไปได้
สองร้อยกว่าต้นนี่นะก็มีต้นเดียว
ต้นเดียว
อ่าแล้วก็หายแล้วด้วยอ่ะ
ครับเป็นต้นเดียว
ไม่ไม่หายได้ยังไงก็เดียว
มันก็เป็นได้หลายสาเหตุนะ
ครับเป็นอยู่ต้นเดียว
อืม อยู่ที่เราว่า
เป็นอยู่ต้นเดียวก็คือ
ถ้าถ้าทำไมมองไม่ว่าก็มองดูที่มันมีมาอะไรเนี่ยก็เห็นเห็น
<laughs>
เป็น
อย่างนี้เราก็ตัดให้มันเตียนๆก็ได้บางทีเราก็มือมือบอลบอลก็ถอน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 มันถอนง่ายครับเนี่ยถอนถอนสลัดสลัดทิ้งไว้ตรงเนี้ย
ครับ
เออ
ปกติก็ผมก็
มือบอลคืออะไร
ไม่ปกติจะตัดหญ้า
ก็ถอนยากไง
ให้อาจารย์ปกปกติก็จะ
<laughs> ถอนยากก็มือบอลมือบอลคนมือบอล
จะตัดจะตัดแล้วก็หว่านปุ๋ย
อ่ะมือบอลหน่อย
จะตัดแล้วก็หว่านพวกปุ๋ยที่ปาถะเราใส่เสริมกับ
อ่ะ อ่ะวางเงี้ย
อะมิโนทางดินของอาจารย์นั่นแหละ
ครับ
แต่โดยหลักๆเน้นอะมิโนคือเจ็ดวันเจ็ดวันเจ็ดวัน
อ๋อ อย่าให้ขาด
ครับ
มันช่วยป้องกันและรักษา
เห็นเป็นหลักเลยเนี่ย สรุปเป็นข้อๆดีกว่า
อ่าอ้าว
เออดีดีดีทางไหนบ้างด้านไหนบ้าง
อ่า
อ่ะ อาร์ดีสองห้าห้าหนึ่งเนี่ยหลังจากใช้มาเป็นปีแล้วเนี่ย
เอาด้านไหน
เป็นเป็นข้อ
มันสรุปเป็นข้อมันจะสรุปมันมันมันดีทุกส่วนอะอาจารย์
ๆใบ
<laughs> อ่ะ
ถามว่าใบได้ไหมโอเคสวยมาก
โรคแมลงอ่ะ
อ่า
ข้อถ้าว่าพูดถึงว่าถ้าว่านับนับเป็นข้อข้อที่หนึ่ง
อ่ะ ข้อที่หนึ่ง
อ่า
เรื่องใบ
อ่า
ใบ
ใบโอเคสวยครับแตกยอดสวย
ครับ ครับ
แตกยอดสวยแล้วก็แมลง
เรื่องแมลงที่สองที่สองแมลงแมลงก็จากที่เคยประสบปัญหา
ครับ
เคยใช้สารเคมีมั่งมาก่อน
ครับ
ก็ก็แทบจะไม่ได้ใช้เลยทุกวัน
โอเคน้อยลงอ่าป้องกันได้
น้อยลง ป้องกันได้
ลดต้นทุน
ลดต้นทุนแต่
อ่า
อ่าแก้ไขปัญหาโรคและแมลง
แต่ว่า แกครับ ครับแต่ว่าถ้าระบาดมากๆมันก็เอาเคมีมาเสริมนิดนึงเท่านั้นเอง
อ่าอ่าใช่เข้าใจ
อ่าเอามา
แค่นั้นเอง
เข้าใจ
ช่วยบ้าง
ครับ
ช่วยบ้าง
เพราะว่าพืชมันเป็นอยู่กลางแจ้ง
ครับ
อืม
มันไม่ได้อยู่ในมุ้ง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ป่าอ้อยป่าข้าวโพด
เออ อยู่กลางแจ้ง
ครับ
นี่ป่ามันอย่างเงี้ยที่เดียว
ได้รับผลกระทบจาก
ครับ
อืม
แปลงข้างๆหนีมามั่งอะไรมั่งใช่ไหม
ก็ ครับ ก็ฝั่งฝั่งด้านตะวันตกของผมนี่ก็จะเป็นป่าข้าวโพด
เออ
ฝั่งด้านตะวันออกสวนก็เป็นป่ามันติดรั้วเลย
อ่า
เออ
ฝั่งตะวันตกก็เป็นป่ามันป่าอ้อย
ครับ
มีสวนเดียวเลยที่นี่
ไปฝั่งใต้ ครับ
แต่สวนคุณสวยดี
อืม สวยเนาะสะอาดด้วย
นะ location ก็ดีนะมีกอง
ดูสิ
ครับ
แล้ว
มีแนวหิน
ด้านด้านนี้ก็จะมีเขาบังบังบังอ้อมอ้อมอ้อมมันจะเป็นอยู่
เออสวยนะ
แล้วผมมาเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นว่าต้นเยิ้มต้นน้ำเยิ้มไม่เห็น
อืมอ้าว
อ๋อ
อันนี้อีกข้อหนึ่งละ
โรคเน่าคนเน่าเนี่ย
ครับครับครับ
ลำต้น
มีไหม
ลำต้น
ที่ผมเดินมานี่ก็เดินมานี่ก็
<laughs>
สายมานี่ไม่เห็นมีอ่ะ
ครับ <laughs>
นะ
ลำต้นใหญ่ใหญ่เร็วไหม
ครับมันสมส่วนของของของเขาเลยครับ
อ๋อ
อ๋อ
ก็อย่างอาจารย์เห็นอย่างเงี้ยเนี่ย
แข็งแรง
ครับ
นะ
ครับ
สู้ลมได้
ยอดอ้วน
ครับ
อืม
ครับ
สู้มันต้านทานโรคแมลง
ครับ
มี
ยิ่งใช้ยิ่งมั่นใจ
ครับ
เปลือกมีแตกแบบลายงาอะไรไหม
เออเซลล์มัน
มัน อาจารย์ต้องซูมดูกับต้นเขาอย่างนั้น <laughs> ครับ
ซูมเลยนะ ไอ้กล้องซูมเองนะ
<laughs> อ่าอ่า
<laughs> ดู
เออ
แล้วมันมีอะไรที่ไหนนะ
เอาเอง
กล้องมีความสามารถไหมน่ะ
เออ
อืมซูมเลยเออ
<laughs> ครับดูเอาเอง
พืชมันจะสร้างความสามารถของมันเองไป
ครับ
เออ
ในในในที่ว่ามันได้อาหารสมบูรณ์นะ
ครับนั่นแหละ ครับ ครับ
เอาละ
ครับ
เออ
ทั้งใบทั้ง
เนี่ย
กิ่งต้นปัญหาโรคแมลงลดต้นทุน
ครับ ครับถูกต้อง
อืม
สุขภาพคุณล่ะ
โอ้โห สุขภาพนี่แหละ คือจริง
สำคัญ
เอ๊ะ
จริงๆแล้วตรงเนี้ยมันสุดยอดเลยครับสุขภาพเรา
อ่า
เออ
ไม่ต้อง
คือเราปลอดสารพิษน่ะ
ไม่ต้องปิด
เออ
ไม่ต้องปิด
จมูกเลยอ๋ออ้าว
ฉีดไปสนุกสนานไปทำงานกับคนงานในสวนนี่
อืม
เฮ้ย มึงไม่ต้องปิดนะ ฉีดแบบสบายชิวๆ
เออ
เกษตรกรไม่ค่อยมั่นใจใส่ไปอุ้ยมันพ่นน้ำเปล่าอาจารย์มูเนี่ย
ครับ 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 เมื่อรอบแรกเมื่อ เมื่อสองขวดแรกอะพ่นน้ำเปล่า คิดหนักเหมือนกัน
<laughs> คิดหนัก
อืม
เมื่อสองขวดแรกอะ
คิดหนัก
ที่ที่สั่งอะคิดหนัก
เออ คิดหนัก
หนึ่งเดือน
โดนโดนแน่
ครับ พอหนึ่งเดือนเสร็จปุ๊บ เฮ้ย ความต่างมันมาแล้ว เฮ้ย ยอดทำไมมันแตกไว
อ้าว
เฮ้ย อันนั้นอันนี้ เอ๊ะ ทำไม ความเห็นชักเริ่มละ
อืม
พอเดือนที่สองหมดสองขวดพอดี ยอดเยือดแตกพรึบพรึบพรึบใบเบยทีนี้สลัดออก
โตนะ ไอตอนแรกๆเจอ
ครับ
นี่เลยนะ
ผมเนี่ยแค่นี้
ทอดยอด
เออ
ทอดยอดออกมาแต่ละครั้งนี่แต่ผมจำไม่ผิดมันเกือบสามสิบเซนเนี่ยอาจารย์ดูแต่ละครั้งแต่ละยอดแต่ละช่วงละช่วงเขา
แค่นี้ เห็นไหมใบมันโน้มเลย
สามสิบเซน
ครับ
สามสิบเซน
อาจารย์ดูได้เลยถ้าหลัง
เป็น
ก็ไม่มันเท่า
อาจารย์นั่นน่ะ
ไม้บรรทัดเลยนะ
เออ
ครับเกือบสามสิบเซนแล้วแล้วใบเขาเมื่อก่อนเล็กๆพอใส่นี่มันใบใหญ่ใบนี่เกือบเป็น
อืม
เป็นสองนิ้วเลยเกือบนั่นเลยใหญ่ยาวเลยอาจารย์ดู
คือผม
เนี่ยดูเลยครับ
ผม
ใบไม่เหมือนใบลิ้นจี่เลยเนอะ
อืม
ครับ
ใบเหมือนใบทุเรียน
ครับ
โอ้
จริงๆเลย
โอ้
<laughs>
เดี๋ยวก็ ดีใจด้วยครับ
โอ้ยมัน
อืม
อาจจะได้เยอะ
เอาก็ก็เยอะกว่านั้นไง
<laughs>
พืชบางชนิดนี่เขาเขากักน้ำจนเหี่ยวจนเกือบตายเลยอะอย่างพืชตระกูลส้มเนี่ย
อาจารย์ อ๋อ ครับ
ทุเรียนก็คล้ายๆกันก็
ครับ
ให้เขาเครียด
ขาดน้ำสักนิดนึง
ครับ
เดี๋ยวเขาก็ออก
ครับครับ
พอเขาเครียดเขา
ปีหน้า
ครับ
เครียดปุ๊บเขาออกคราวนี้
อาจารย์หน้านะ
แล้วปีนี้จะออกไหมเนี่ย
ออกออกปีนี้ออก
หน้าหน้าหนาวเนี่ยบางทีหน้าหนาว
มันสมบูรณ์
อืม
มันก็มันก็ไม่มีน้ำอยู่แล้วหน้าหนาว
ไอ้เรา
อีก
แต่
อีกสองสามเดือนก็ สามารถออกดอกได้
ครับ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 
นะ
เดือนพฤศจิกา
เออ
เดี๋ยวจะมีถ้ามันมันต้องหลังจากแถวแถวจันทร์
เออ อืม
ปีที่แล้ว
ระยองจันทร์
ปีที่แล้วเขา
อืม
ระยองก็ช้ากว่าจันทร์
เขาเขาเขาออกดอกอยู่ช่วงประมาณกุมภาอาจารย์
อืม อืม
เนี่ยประมาณพฤศจิกาธันวาครับ
เนี่ย กุมภา ปีที่แล้วที่เขาเป็นดอกอยู่ประมาณกุมภา
ครับ
ที่เขาเป็นดอก
เขาสอนให้มีลูกไม่ต้องไปวอรี่เขาหรอกเขาสอนให้เขามีเออ
ครับ ผมก็ไม่ได้ใส่ใจแล้วครับผมก็ปล่อย
เออแต่อย่าไปตีมันทิ้งนะปล่อยมันมันจะได้รู้รู้รู้เซลล์ของ
ครับ
ครับ
มันรู้อะไรของมัน
ครับ
นะเขาสอนมีลูกฉันได้มีลูกแล้ว
ในป่า บางบางที่สองร้อยปีก็มี
เออ มันใหญ่นะ
เป็นร้อยปี
ครับ
ที่
คือลูกถ้าคุณฉีดอาร์ดีไปเรื่อยๆเนี่ยรับรองว่า
ครับ
ห้าสิบปีมันยังอยู่เลย
หลานคุณเนี่ยยังมาเก็บทุเรียนอยู่เลย
เออ
ถ้ามันต้นขนาดนี้เนี่ย
เดี๋ยว ตาตา
แขนมันไม่ออกแขนนะ
ครับ
อ๋อ
ถ้ามันต้นใหญ่เนี่ย
ครับ
มันออกเหมือนขนุนเลย
ครับ
อ๋อมันจะออกตามกิ่งเนี่ยเหมือนมะไฟ
ครับ
เออ
เลยครับ
ครับ
นะ
ครับ
เออ
หลานคุณเป็นสาวเป็นหนุ่ม
เออ
<laughs> ครับ
ยังมาเก็บเลย
ครับ
อย่างนี้ยังดูโล่งๆนะเดี๋ยว
เออ
ครับ
มันโตขึ้นไปขึ้นไปปุ๊บมันจะมาชนกัน
ครับ
เนี่ยกิ่งพวกเนี้ยมันจะมาชน
ครับ
เรา
ระยะ
เราแคร์ความรู้สึกท่านผู้ชมว่า
อ่า
ครับ
เราอาจจะมาขายของ
อ่า
ทีนี้ถามความไอ้อะไร
<laughs>
ความเห็นหรือว่าเอ่อเอ่อมุมมองหรือว่า
อ่า
ราคาเป็นไงบ้างไอ้ตัวเนี้ย
อ่า ยุติธรรม
ทำให้ ทำให้เราเดือดร้อนไหม
<laughs> เออ เดือดร้อนเรื่องการเงิน
อ๋อ
ไอ้เกี่ยวกับราคาแพงไป
ไหม เอา
หรือเอ่อ
นานเนก็จะใช้ก็จะ
ค่าใช้จ่ายมันสูงไปเป็นไงมันอยู่ในระดับไหน
เออ
สูงต่ำปานกลางอะไรเงี้ย
สูงต่ำปานกลาง
มันพอไปได้ไหม คุ้มคุ้มค่าต่อ
ราคา อ่า
คุ้มถามว่าคุ้มค่านะคุ้มค่าอาจารย์
คุ้ม
คุ้มค่าต่อไอการลงทุนของเรา
ครับ ครับคุ้มค่าครับครับ ถาม
เราไปลดตัวอื่นใช่ไหม
ถามว่าแพงถ้าเราใช้เคมีแพงกว่านี้
แพงกว่านี้ใช่ไหม
ครับแพงกว่านี้
เออไหนๆเราก็ต้องลงทุนอยู่แล้ว
แพงกว่านี้ ครับ
เราก็ใช้ตัวนี้บ้าง
ครับ ครับ
ไม่เยอะ
ครับ
แต่ก็จ่ายในราคาที่ต่ำกว่า
ใช่
ครับ
ที่เคยใช้เคมีใช่ไหม
ครับต่ำกว่าต่ำกว่า
ถ้าถ้าเขาเป็นโรคคุณก็ต้องไปหายาเคมีมา
พอ
ครับ
เป็นแมลง
<laughs> เยอะไปอีก
ครับ
คุณก็หายาเคมีมา
เออ
ครับครับครับ
ฉีดใช่ไหม เออแต่ก็ไม่ได้แอนตี้พวกสารเคมีนะครับ
ครับไม่ไม่ได้
อ่า
สารเคมีก็
ใช้ใช้
ครับ
อาจจะใช้
บ้าง
ผมผม
บ้างในยาม
น้อย
ผมผม
จำเป็น
ผมเปรียบว่า
เออ
ผมใช้จีปาถามาแต่หลายๆหลายๆตัวอย่างนะอาจารย์นะ
ครับ
ด็อกเตอร์มา
ครับ
พอมาใช้ตัวนี้เสร็จแล้ว
ครับ
ถามว่าลดต้นทุนไหม ผมให้ห้าสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยจากที่ผมเคยใช้พวก
อ๋อ
กลุ่มหลายๆบริษัทมา
ลดมาห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
เออ
ครับเกือบห้าสิบเลย
อ๋อ
เคยเคยจ่ายแสนหนึ่งก็มาจ่ายห้าหมื่นอะไรเงี้ยนะ
ครับ
<laughs>
ประมาณนั้น
แต่อันนี้เราเราเราคือเราสวนใหม่อยู่สวนเล็กอยู่เราเรายังไม่ขนาดนั้น
ครับ
อืม
เพียงแต่ว่าผมผมซื้อผลิตภัณฑ์ของบริษัทอื่นเข้ามาใช้เนี่ย
เออ เออ
สามพันห้าพันหกพันหมื่นหนึ่ง
เออ
ก็ฉีดก็ไม่นานฉีดก็ฉีดอาจจะสองเดือน
อ๋อ
สองตัวสามตัวอะไร
อ๋อ
ครับ
ประมาณนี้เนาะประมาณนี้เราก็ไม่รู้
สองตัวสามตัวรอบหนึ่งรอบหนึ่ง
ครับ
ทีนี้พอมาใช้ของดรของอาจารย์แล้ว
อ๋อ
ที่ใช้อยู่เนี่ย
เออ
นี่ก็ประมาณ สามเดือน
อืม
ต่อลังหนึ่ง
อืม
อืมโอ้
สามเดือนต่อลังหนึ่ง
โอ้ยประหยัดตายเออ
ก็
ครับสามเดือน
ฟังฟังดูก็ปีหนึ่งก็เป็นแสนเหมือนกันนะ
นิดหน่อย
สามเดือนลังหนึ่งก็
<laughs> ไม่ถึงหรอก
ไม่ใช่ ยาถ้าถ้า
<coughs>
ถ้าถ้าแบบเดิมอะ
ถ้าโอ้ยแบบเดิมอีก
ถ้าแบบเดิมอะ
ก็ได้ได้ครับได้ครับ
แสนเป็น
ได้
ครับได้ได้ได้
แสนแต่แต่ฟังฟังตัวนี้ไม่ถึงใช่ไหม
ได้
ครับ
ไม่ถึง
ครับ
หลักหมื่น
ครับ
หลักหลักหมื่นใช่ไหม
หลักหมื่นหลักแสน
ครับ
ก็ลดมาห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะคิดดู
ลดมาอย่างน้อยก็สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
อ๋อ
ผมผมไม่พูดผมก็ไม่กล้าพูดมากนะมันมันลำบากใจ
นี่นี่นี่ไม่ได้เตรียมนะเพิ่ง
ครับ
ลำบากใจใช่ไหม
โทรเมื่อเช้าโทรเมื่อเช้าก็มาเลย
ครับ
เท่าที่คุยได้ใช่ไหม
อ่า
ครับ
<laughs>
เดี๋ยวก็จะหาว่าไอ้ห่ามันมันยากเนาะอย่างนั้นอย่างนี้กันทีนี้
ครึ่งครึ่ง
เออ
เราใช้ว่าเราไปเราซื้อยาจากบริษัทนี้จากบริษัทนี้เอามาลองใช้แล้ว
เออ อืม
อืมไม่ใช่กูต้องซื้อตัวนี้มาบวกเพิ่มอีกอืมแมลงตัวนี้อืมอีก
อ๋อ
เนาะทีเนี้ย
ผมเข้าใจชาวสวนดี
เอ อทีนี้
ก็เหมือนกับนักทดลองนั่นแหละ
ครับ
อ่า
พอมาเจอตัวนี้ปุ๊บ
เออ
ก็ไม่ต้องมาบวกหนึ่งบวกสองบวกสาม
อ่า
two in one ขวดเดียวจบ
อ๋อ
<laughs>
<laughs>
ปุ๋ยทั้งดินก็ธรรมชาติแต่เบาลงหน่อย
ครับ ครับ
ขวด
แต่
จาก
เดียวจบ
เราพ่นแต่เราพ่นลงดินด้วยไง
จาก จากเมื่อก่อนใช่ใช่จากเมื่อก่อนนี่เราใช้ปุ๋ยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ก็แล้วแต่ปุ๋ยเคมีปุ๋ยชีวอะไรต่างๆหลักเกือบเกือบเจ็ดพอพอพอว่าต้นมันใหญ่นี่ก็เกือบเกือบกิโล
ใช่ไหม เออ ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
พอมาใช้ตัวนี้ปุ๊บผมก็ลดลงมา ก็ประมาณสี่ร้อยกรัมห้าร้อยกรัมสามร้อยกรัมแล้วแต่ประมาณนี้โดยเฉลี่ยไม่เกินไม่เกินสี่ห้าร้อยกรัมต่อต้น
อ๋อ
แค่นั้นเองต่อครั้งต่อ
ช่วยทางดินหน่อย
ลด
ต่อหนึ่งเดือน
ลดทั้งทางดินลดทั้งทางใบ
ครับ ครับ อันนี้ก็ฉีด
ฉีด
ฉีดตั้งแต่ดิน
อืม
อ้อมทรงพุ่มหมดเสร็จแล้วก็เข้ากิ่งขึ้นต้นขึ้นยอดรอบพุ่มสุด
อืม
นาน
ที่ที่อาจารย์แนะนำไงผมทำปฏิบัติตาม
แต่ผมก็ตอบโจทย์ได้อันนี้
ก็
ไม่ไม่เก๊เลยมีดอกมี
วันนี้ก็
เออ
เอ่อเดี๋ยวพี่จะร้อนมากก็ขอบคุณมากนะ
เออ นะ ขอบคุณว่า
ครับ
ที่
ผมก็ได้มา
ครับครับ
มาเที่ยว
ก็
ครับ
สวน
อันนี้
ครับครับ
นะครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณ
อ่า
ครับ
มากๆเลย
ครับครับ
ครับ
เอ่อสำหรับ
อ่ามีอะไรก็โทรเข้าไป
ข้อมูล
ครับ
นะอ่า
ที่ดี
ครับ
ก็
หวังว่าผู้ชมคงจะได้
อ่า
ครับ
เห็น
เราเราให้ความรู้เขา
ตัวอย่าง
ครับครับ
นะครับ
เป็นประโยชน์
ครับ
เออมันเป็นประโยชน์กับทุกท่านแหละครับ
ครับครับ ครับ
ถ้าท่านพิจารณาดูเนาะ
เพราะเราจะมา ทำให้ทำสวนสำเร็จ
ครับ
แล้วก็มาช่วยลดต้นทุน
มุม ครับมุมมองถ้าพูดถึงมุมมองเรื่องเรื่อง
เพิ่มกำไรเออ
เรื่องเรื่องเรื่องที่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ค้าขายหรืออะไรแบบนั้นน่ะ
เออ
ผมไม่ได้มองตัวนั้น
ครับ <laughs>
ในส่วนผมผมไม่ได้มองว่าของอาจารย์เป็นผลิตภัณฑ์
เอา
เออ
เพื่อวางค้าขายให้ให้ในตลาดแต่
ครับ ครับ
ผมมุมมองว่าอาจารย์ช่วยช่วยช่วยเกษตรกร
ครับ
อ่า
ครับก็
ก็
เป็นแนวทางที่ช่วยเกษตรกร
คือ
ปึกสุ
คือ คือเราไม่มีเอ่อหลายตัว
ครับ ครับ
เราไม่ใช่ว่าเป็น
เกษตรกรพูดง่ายๆว่า
ร้าน ร้านขาย <laughs> เรามา
เรื่องเรื่องสารเคมีต่างๆอ่ะ ไม่มีความรู้อะไรมากมาย
อ่า
แต่พอมาตอบโจทย์ของอาจารย์เนี่ยเขาเรียกว่า three in one
เออ
ขวดเดียวมันจบทุกอย่างแล้วมันก็โอเคเราแล้วฉีด
เออ
อ่า
ก็สบายไม่ต้องกลัวสารพิษสารอะไรทั้งสิ้น
คิด คิดให้แล้ว
ครับ
คิดให้แล้ว
ครับ
คิดให้แบบอะไรอะให้ทำง่ายที่สุ
ครับ
<laughs>
ด
ครับถูกต้องครับ
ให้ให้ปัญหาน้อยที่สุด
เออ
ครับถูก
เอา
นอกนั้นคุณก็ไปคิดเอง
ต้องเลย ครับ
ถ้าทุเรียนคุณดีเนี่ยคุณนอนหลับ
ครับ
เออ
ครับ
สาวสวนน่ะถ้าทุเรียนปอนก้านทูบมั่ง
ครับ
เออ
อะไรมั่งมันคิดนอนไม่หลับโอ้จะเอาอะไรมาช่วยเขาเนาะเขาพูดไม่ได้
ก็ ก็ไม่รู้ว่า ครับก็ไม่รู้อาจารย์ของอาจารย์จะดีหรือไม่ดีผมไม่ผมไม่พูดผมให้ต้นทุเรียนในสวนผมพูด
อ่ะ ฮะ
นั่น
อันแน่เอาก็ว่ากันไป
ผมให้ต้นทุเรียนผมพูดแทนผมก็แล้วกันเนี่ย
คมมาก
อ่าอ่า
<laughs>
<laughs> คมอ่าคม
อาดี อาดีของอาจารย์ดีไม่ดีให้ผมให้ต้นทุเรียนในสวนผม
อ่ะ
อ่า
พูด
เอ
อ่าอ่า
ครับ
อเอา
ก็มันจะตอบโจทย์มันได้เนาะ
ครับ
กล้อง
เราไม่ใช่ว่า
กล้องถามหน่อยเด้
อ่า
ว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปถามต้นทุเรียนไปทีละต้นทีละต้น
<laughs>